สวัสดีครับลูกค้ามีสอบถามกันเข้ามากันเยอะเหลือเกินก็เลยต้องลงคลิปบ่อยๆหน่อยนะครับ ในส่วนของวิทยุสื่อสารใส่ซิม นะครับหรือเครื่อง POC นะครับระบบ ไอ พี Radio Spender Network นะครับหรือจะเป็นระบบ ZELLO ก็ตามนะลูกค้าลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะเครื่องดำพวกนี้นะครับที่เอาลงโฆษณากันหรือว่าเอาลงในคลิปทั้งเพจทั้ง Facebook เนี่ยนะครับคนทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปในงานก่อสร้างรปภ ร้านค้าร้านอาหารหรือ ร้านขายอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างที่จะเอาไว้ติดต่อกับรถขนดินขนทรายเนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ไหมนะครับได้นะครับลูกค้าขอตอบได้เลยได้นะครับได้ตัวนี้ไม่ต้องสอบไม่ต้องเช่านะครับผมตัวนี้จะเสียเฉพาะค่าอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งปีแรกเนี่ยเขาให้ใช้ฟรีนะครับค่าอินเทอร์เน็ตปีต่อไปปีละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหนึ่งปีเก้าสิบเก้าบาทนะครับปีต่อไปนะแต่ปีแรกไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเลยซื้อเครื่องไปก็คือใช้งานได้เลยนะครับกรณีที่เป็นร้านวัสดุก่อสร้างที่สอบถามผมเข้ามานะว่าติดต่อกับรถที่ขนทรายออกไปส่งลูกค้าเนี่ยหรือว่าบ่อทรายมันอยู่ไกลมากเลยประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเลยเนี่ยเวลารับออเดอร์ลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยจะวิทยุไปหาบ่อทรายเนี่ยยากมากเลยต้องติดต่อกันทางโทรศัพท์อย่างเดียวเลยบางทีลูกน้องก็ รับโทรศัพท์บ้างไม่รับบ้างอะไรพวกนี้เนาะอ่านั่นแหละครับก็จะเกิดปัญหาแล้วบางทีก็อาจจะมีบางคนก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ อยากจะใช้วิทยุสื่อสารในการติดต่อสื่อสารเลยนะครับโอเคไม่มีปัญหานะลูกค้าผมตอบโจทย์เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับเครื่องวิทยุสื่อสารใส่ซิมเนี่ยสามารถซื้อไปและใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อลูกน้องได้ทุกจุดทั่วประเทศนะไม่ใช่ว่าเฉพาะในจังหวัดเฉพาะในอำเภอนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อกับคู่สถานีหรือว่าคนที่ใช้ช่องเดียวกันกับเราเนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ยติดต่อได้ทั่วประเทศเลยนะครับนะครับขอให้มีสัญญาณโทรศัพท์เท่านั้นเองนะครับสามารถใช้ได้เลยครับและก็ที่สำคัญถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมอันนี้หลายๆคนกลัวแบบว่าอุ๊ยพกขึ้นเป็นเครื่องดำอ่ะกลัวแบบว่าอ่าผิดกฎหมายนะครับตอนนี้ขอบอกเลยนะครับตัวนี้มันไม่ใช่วิทยุสื่อสารทั่วไปแบบพวกนี้นะครับ นะครับแบบแบบพวกนี้นะวิทยุสื่อสารพวกนี้พวกเครื่องทั่วไปพวกนี้นะครับจะเป็นระบบอนาล็อกนะครับลูกค้าเป็นวิทยุสื่อสารที่ทำงานผ่านความถี่ วิทยุสื่อสารในระบบ วี เอช เอฟ นะเพราะฉะนั้นก่อนใช้งานเราก็ต้องมีการไปสอบการอะไรมันก็ต้องเป็นกิจการของเขาอีกซึ่งมันไม่ใช่กิจการ เชิงธุรกิจนะครับแต่พวกนี้นะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทโรงแรมนะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยโดยที่ว่ามันไม่ได้ใช้ความถี่นะครับผมมันใช้เซิร์ฟเวอร์มันใช้ติดต่อกันผ่านเซิร์ฟเวอร์โดย ผ่านระบบเชื่อมโยงเครือข่ายก็คือเครือข่ายทางของอินเทอร์เน็ตนะไม่ใช่เครือข่ายวิทยุนะมันเป็นโครงข่ายของอินเทอร์เน็ตนะครับผมเราสามารถสร้างได้กี่ห้องก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราจะมีหลายแผนกเราก็สร้างหลายแผนกหลายช่องนะช่องใครช่องมันก็ได้นะลูกค้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับรีสอร์ทโรงแรมร้านอุปกรณ์ก่อสร้างกิจการห้างร้านตลาดนัดรปภ นะครับสามารถซื้อไปใช้งานได้เลยนะ โดยเฉพาะตัวนี้นะตัวนี้ก็คือตัวตัวค่อนข้างที่จะ work เลยนะครับสำหรับงานทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทกิจการต่างๆเลย นะครับที่ผมแนะนำเพราะว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าตรงที่ว่ามันสามารถที่จะติดต่อกันได้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่ทั่วประเทศด้วยต้องทั่วโลกด้วยนะครับถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะถ้ามีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับจะมีช่องอ่าใช้งานให้เราเนี่ยทั้งหมด นะครับ แล้วแต่เราจะสร้างเลยนะครับเราสร้างได้ทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยช่องนะครับผมแต่ว่ามันคงไม่มีใครไปสร้างขนาดนั้นเนาะนี่นะครับอย่างตัวนี้ก็คือสมมุตินะครับจะมีช่องสาธารณะนะครับให้เราเข้าไปคุยหรือว่าทักทายเพื่อนๆในกลุ่มของช่องสาธารณะก็มีนะครับแต่ถ้าเราจะสร้างเป็นกลุ่มของเราเลยโดยเฉพาะเลยก็ไม่ได้เกี่ยวกับช่องสาธารณะก็ได้นะครับเราติดต่อในช่องของเราไม่มีใครเข้าไปดักฟังหรือแอบฟังหรือ เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเป็นช่องส่วนตัวนะตัวนี้จะปลอดภัยมากแล้วครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นกิจการโรงแรมอะไรต่างๆนะเวลาเราคุยกันเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะไปดักฟังเราได้เลยครับโอเคนะครับลูกค้ามาไขข้อกันแล้วนะแล้วก็มาเปิดดูหลังเครื่องให้ดูกันหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะปิดเครื่องก่อนนะครับจุดที่ผมบอกว่าทำไมมันเป็นเครื่องที่ เดี๋ยวนะขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะตัวนี้เป็นตัวใหญ่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะลูกค้าสามารถใช้ได้เหมือนกันสามารถนำไปใช้ได้ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องสอบนะมันไม่ใช่วิทยุสื่อสารนะครับมันไม่สามารถที่จะเอามาคุยกับพวกนี้ได้นะ อ่าต้องชี้แจงด้วยบางทีบางท่านนะไม่เข้าใจนึกว่ามันใส่ซิมแล้วมันคุยได้ไกลขึ้นแล้วมามาคุยกับวิทยุทั่วไปได้ไม่ได้นะครับมันคนระบบกันคนละระบบกันโอเคมาดูด้านหลังว่าทำไมมันถึงถูกต้องตามกฎหมายนะครับนี่มาแกะให้ดูเลยนะครับนี่ดูนะครับเห็นไหม นี่ครับมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานกสทชเรียบร้อยนะครับลูกค้าทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งสองรุ่นเลยมันมีอีกหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยเอามารีวิวให้ดูตั้งเรื่อยๆนะแต่ว่าสองรุ่นนี้คือตัวท็อปเลยนะเวลานี้นี่นะครับก็จะเป็นอ่า Splendour ตัวนี้จะเป็นรุ่น ที ซี อ่า ที ซี ห้า เอ็ม นะครับ Splendour ที ซี ห้า เอ็ม นะครับแล้วก็จะมีตัวใหญ่ตัวใหญ่ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็น ที ซี เจ็ด จี นะครับลูกค้านี่ดูรุ่นตรงนี้นะโมเดลนะครับ ที ซี เจ็ด จี อันนี้ตัวใหญ่ลำโพงก็จะเสียงดังขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนชอบเสียงดังแล้วก็คนที่ใช้งานสองแอปพลิเคชันเนาะหรือว่า กิจการห้างร้านต่างๆเลือกใช้งานแอปพลิเคชันก็ดีนะครับก็สะดวกนะก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Splendour Network นะส่วนใหญ่ที่ใช้นะก็จะเป็น Splendour Network เลยที่มัน ใช้งานง่ายที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์ไวที่สุดละนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหาวิทยุสื่อสารที่ติดต่อกันได้ไกลๆนะครับติดต่อกันได้ควบคุมนะครับพื้นที่ทุกจุดทุกมุมนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวอ่า Splendour Network แล้วก็ยี่ห้อ Splendour ทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมก็ มีช่องใช้งานเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของเรื่องการใช้งานอะไรต่างๆทางร้านเซตระบบไปให้เรียบร้อยเอาไปถึงคืออ่าลงทะเบียนซิม เอาซิมใส่เครื่อง เปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องมาอะไรแล้ว แล้วก็ต้องการกี่ห้องกี่ช่อง ต้องการช่องสื่อสารส่วนตัวกี่ช่องกี่ช่อง แจ้งทางร้านได้เลยครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับผมเอาไปถึงเรามีหน้าที่เปิดใช้อย่างเดียวเลยนะครับ แค่นี้นะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับตัวอ่า POC ไอ พี Radio Network นะครับวิทยุสื่อสารผ่านซิมการ์ดผ่านระบบอินเทอร์เน็ต สวัสดีครับ